ตอนที่เจ็ดการฝึกแสนทรหด ฮานลี่ค่อยๆนำพลังลมปราณในร่างกายกลับไปไว้ที่จุดตันเถียน จุดเลือดลมที่อยู่ใต้สะดือประมาณสามนิ้ว วันนี้คือวันที่ฝึกฝนครบรอบที่พระอาทิตย์ โคจรกลับมาเป็นรอบที่เจ็ดเขารับรู้ได้ว่าร่างกายของเขาทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เท่าหาก ยังฝืนฝึกอีกหนึ่งรอบแล้วก็เขามีหวังลมปราณแตกซ่านเป็นแน่ และเขาจะต้องทนรับ กับความทรมานปางตายเช่นนี้อีกครั้ง ซึ่งแม้แต่ฮานลี่ที่ว่าใจกล้าแค่นึกถึงความ เจ็บปวดที่เส้นลมปราณแอตกออกทีละนิดเหงื่อก็ไหลออกมาเต็มแผ่ นอหลัง ตอนนี้ฮานลี่ได้เข้ามาอยู่ในสำนักได้เกือบหนึ่งปีแล้ว บททดสอบสำหรับศิษย์ในนามเช่นเขาก็เสร็จสิ้นไปตั้งแต่สองเดือนก่อน ศิษย์ในนามที่มีสิทธิ์ได้เข้าเป็นศิษย์สำนักเต็มตัวก็มีแค่ส่วนน้อย ส่วนใหญ่แล้วก็ มักจะไม่ผ่านและต้องเก็บสัมภาระลงจากเขาไปเป็นศิษย์สายนอก คนที่ไม่ผ่านส่วนใหญ่ก็มักจะถูกส่งไปที่หอรวมสมบัติและหอวิหกเหิน แต่สำหรับ คนโดดเด่นขึ้นมาหน่อยต้องถูกส่งไปฝึกฝนเพิ่มเติมและจากนั้นจะถูกส่งไปที่หอดาบ นอกที่ดีขึ้นมาหน่อยแน่นอนว่าฝ่ายที่ได้รับการปฏิบัติดีที่สุดของสายนอกคือหอพิภพ น่าเสียดายว่าที่นี่จะรับแค่คนเก่งอมีฝีมือในยุทธภพเท่านั้นคนที่เก่งแค่วรยุทธ์สองสาม ถ้าฝันไปเถอะเฮอะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างพวกเขา ฮานลี่แค่คิดถึงบททดสอบสำหรับศิษย์ในนามเมื่อสองเดือนก่อนก็ยังอดที่จะขน ลุกไม่ได้ต้องวิ่งรอบบริเวณสิบกว่าลี้ของแนวเขาประกายรุ้งหนึ่งรอบจากนั้นก็แบ่งกลุ่ม ต่อสู้กันเองที่ป่าเขาไพรและสุดท้ายต้องรับมือกับการโจมตีของศิษย์พี่ที่มีวรยุทธ์ เก่งกาจส่วนฮานลี่กอดที่จะหัวเราะไม่ได้เมื่อได้เห็นคนอื่นๆลำบากในการต้องเผชิญ กับบททดสอบเหล่านี้โชคดีที่ฮานลี่และจางที่ยอไม่ได้เข้าร่วมบททดสอบที่ทรหดเช่นนี้ก็เหมือนที่ท่าน หมอม่อเคยบอกไว้ว่าจะทดสอบแค่การฝึกจิตจากบทที่เขาเคยให้มาแต่ว่าด่านนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ฮานลี่คิดเอาไว้และจนถึงตอนนี้เขาก็ยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้อย่างชัดเจนตามที่ท่านหมอม่อได้เอ่ยไว้ว่าบทท่องนิรนามนี้แบ่งออกเป็นหลายขั้นพวกเขาได้ ฝึกแค่ขั้นที่หนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าภายในครึ่งปีพวกเขาสามารถฝึกสำเร็จท่าน หมอม่อก็จะถือว่าพวกเขาสอบผ่านและจะได้เป็นศิษย์ของสำนักอย่างเต็มตัวซึ่ง แน่นอนว่าจะได้รับการปฏิบัติเหมือนศิษย์คนอื่นๆแต่หลังจากที่ฮานลี่ได้รู้ถึงความแตกต่างค่าตอบแทนระหว่างสายในและสายนอก แล้วเขาก็ละทิ้งความคิดที่อยากจะเป็นศิษย์สายนอกและกลับบ้านไปหมดสิ้นตอน นั้นเขาคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกอว่าการที่เขาได้รับมินอจากสำนักแล้วส่งกลับไปให้ที่ บ้านอีกแล้วเพราะเขารู้ดีว่าไม่มีอะไรจะลำบากกว่าความยากจนและเขาก็รู้ว่ายิ่งเขามี เงินมากเท่าไหร่พ่อแม่พี่น้องที่บ้านก็จะมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเท่านั้น หลังจากที่ได้รับบทท่องจากท่านหมอม่อแล้วฮานลี่ก็หมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่ไป ไหนเขาใช้เวลาว่างทั้งหมดที่มีในการฝึกฝนทั้งวันทั้งคืนเนื่องจากท่านหมอม่อไม่ได้ให้ คำชี้แนะใดๆแก่พวกเขาเลยฮานลี่เลยต้องหาทางฝึกฝนด้วยตัวของเขาเอง เขาพิจารณาจากการฝึกพลังหยางซึ่งเป็นการฝึกกำลังภายในพื้นฐานจนใน ที่สุดเขาก็เข้าใจวิธีการในการฝึกบทท่องนิรนามนี้ เมื่อได้ฝึกตามวิธีดังกล่าวหลังจากที่ฝึกอย่างยากลำบากอยู่สามเดือนสิ่งที่ทำให้ ฮานลี่ตกตะลึงคือเขาค้นพบว่าเขาฝึกได้ช้าจนน่าตกใจเขาได้ใช้กำลังไปอย่างมหาศาล ในการฝึกแต่ก็ทำได้แค่เกิดลมปราณเบาๆในร่างกายพลังนี้มันเบาบางมากจน บางครั้งถ้าไม่นั่งทางในก็ไม่สามารถสัมผัสได้ หรือนี่คือพลังลมปราณที่อาจารย์หลายๆท่านเคยกล่าวถึงฮานลี่คิดว่าต้องเป็น เช่นนั้นแน่ๆแต่ได้ยินศิษย์คนอื่นๆที่ได้ฝึกพลังหยางของสำนักพูดกันว่าขณะที่พวกเขาฝึก อยู่นั้นในร่างกายจะเกิดพลังร้อนไหลเวียนอยู่อย่างเห็นได้ชัดแต่ของเขากลับเป็นพลัง เย็นเสียอย่างนั้นผลจากการฝึกฝนของทั้งสองแบบช่างแตกต่างกันเสียเหลือเกิน ศิษย์คนอื่นหลังจากที่ได้ฝึกใช้พลังหยางในร่างกายแล้วก็สามารถโค่นต้นไม้ เล็กได้ในหมัดเดียวและกระโดดได้สูงถึงฟุตกว่าแต่หลังจากฮานลี่ได้ฝึกใช้พลัง ลมปราณแปลกๆนั่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรจากเมื่อก่อนสิ่งเดียวที่แตกต่างคือ จิตใจสดชื่นแจ่มใสขึ้นมากอยากกินอาหารมากขึ้นกว่าเดิมแต่แล้วมันจะมีประโยชน์ อะไรกันและยิ่งได้เห็นคนอื่นๆพัฒนากันมากขึ้นฮานลี่ก็ยิ่งรู้สึกหดหู่ใจ เมื่อได้เห็นเช่นนั้นฮานลี่ก็เกือบที่จะละทิ้งความพยายามที่ผ่านมาหลายเดือน เพราะเขาคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถที่จะผ่านบททดสอบของท่านหมอม่อได้ใน ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อยู่จนเขาถึงกับเตรียมใจที่จะลงจากเขาเลยทีเดียว จนอยู่มาวันหนึ่งเขาได้รู้จักจางถียอว่าตั้งแต่เขาฝึกบทท่องนิรนามนี้ร่างกายของ เขาไม่เคยมีความเปลี่ยนแปลงใดๆและแม้แต่พลังลมปราณเล็กๆที่ฮานลี่สัมผัสได้เขา ก็ไม่มีเมื่อได้รับรู้เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ฮานลี่เรียกความมั่นใจที่เขาเคยละทิ้งไปกลับมาใหม่ อีกครั้งและเขาเริ่มใช้เวลาที่เหลือในการกลับไปเริ่มฝึกฝนเช่นเดิม ไม่สิต้องอดทนมากกว่าเดิมและยิ่งบ้ามากกว่าเดิมตอนนี้ฮานลี่ใช้เวลาทุกๆสิบห้านาทีในการนั่งฝึกจิตแม้แต่เวลานอนเขาก็ยังนั่ง ในท่านั่งสมาธิอยู่เขาหวังให้ตัวเองฝึกให้ได้ผลมากขึ้นและแน่นอนว่าวิธีการบ้าบ้านี้ ทำอยู่ไม่กี่วันก็ไปไม่รอดเพราะว่าทำให้เขานอนไม่พอจนไม่สามารถฝึกต่อได้ สิ่งที่ทำให้ฮานลี่ยิ่งไม่เข้าใจคือตั้งแต่ที่ท่านหมอม่อสอนพวกเขาท่องบทนิรนาม แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกไม่ถามถึงความก้าวหน้าแม้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นขณะฝึกก็ ไม่เคยถามเหมือนนะว่าเขาลืมไปแล้วว่ายังมีศิษย์สองคนนี้อยู่ด้วยในทุกๆเช้าท่านหมอม่อจะนั่งอ่านหนังสือที่มีตัวอักษรสีดำอยู่บนปกทั้งวันราว กับว่าจะมีสาวงามหรือทองคำออกมาจากหนังสืออย่างนั้นแหละตอนแรกฮานลี่และ จางถียอคิดว่าท่านหมอม่อคงไม่อยากจะช่วยเหลือผู้คนและจะหันไปสอบเป็นซิ่วไฉ การสอบคัดเลือกขุนนางประเภทหนึ่งเสียอีกต่อมาหลังจากได้เรียนหนังสือพวกเขา ถึงได้เข้าใจว่าตัวอักษรสามตัวนั้นคือคัมภีร์อมตะที่เกี่ยวกับการฝึกจิตให้มีอายุยืน และเวลานี้พวกเขาได้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าท่านหมอม่อไม่ได้อยากจะสอบซิ่วไฉ แต่เขาอยากเหมือนเต่าในแม่น้ำที่มีอายุเป็นพันเป็นหมื่นปอตอนที่แปดเข้าเป็นศิษย์ในสำนัก หลังจากผ่านการฝึกฝนเกือบครึ่งปีในที่สุดฮานลี่ก็ได้มายืนรับบททดสอบอยู่หน้า ท่านหมอม่อจางถียอยืนตัวสั่นติดกับฮานลี่ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะฮานลี่ก็รู้จากปากเขาตั้ง นานแล้วว่าช่วงการฝึกกอที่ผ่านมานี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเขาตัวเขาเลยสักนิด ฮานลี่รู้ว่าจางถียอก็ตั้งใจฝึกบทท่องนิรนามนี้ไม่น้อยไปกว่าเขาถึงแม้ว่าจางถียอจะ ไม่ได้ฝึกอย่างบ้าคลั่งเอาเป็นเอาตายแบบเขาแต่ก็ทุ่มเทไปไม่น้อยเลยทีเดียวถือว่าทุ่ม สุดตัวก็ว่าได้แต่ที่น่าแปลกคือบทท่องนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับจางถียอเลยซึ่งไม่ว่าเขาจะทุ่มเทสัก เท่าไหร่ก็ไม่เกิดผลอันใดสงสัยว่าบทสวดนี้จะไม่มีวาสนากับเขาแล้วกระมัง ฮานลี่รู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อมจิตใจไม่ค่อยสงบเขารู้ว่าครั้งนี้จางถียอมีโอกาสที่จะไม่ผ่าน บททดสอบนี้สูงมากและแม้ว่าจะฝึกได้ผลแต่ก็ไม่มีทางดีไปกว่าเขาเป็นแน่ การฝึกฝนที่ทุ่มเทของฮานลี่ทำได้แค่ให้การไหลเวียนของลมปราณแปลกๆนี้ดี กว่าเดิมขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็จะมีขนาดเท่าเส้นผมส่วนตอนนี้มีขนาด เท่าเส้นฝ้ายแต่มันจะสามารถทำให้เขาผ่านบททดสอบของท่านหมอม่อได้หรือเขา เดาไม่ออกเลยจริงๆดังนั้นเขาเลยยอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ เตรียมตัวพร้อมกันแล้วใช่ไหมแสดงสิ่งที่พวกเจ้าได้ฝึกฝนมาให้ข้าดูหน่อย ท่านหมอม่อทำตาหยีนั่งอยู่บนเก้าอี้และจ้องลงมาที่พวกเขาทั้งสองคน พร้อมแล้วขอรับฮานลี่และจางถียอทำใจดีสู้เสือตอบออกไป ท่านหมอม่อลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้าๆเอาหนังสือที่ไม่เคยห่างตัววางไว้บนโต๊ะ ยื่นแขนออกมาจงเดินลมปราณให้ข้าดูท่านหมอม่อเอามือข้างหนึ่งไปจับที่ชีพจรข้างขวามือของจางถียอส่วนอีกมือหนึ่ง จับที่จุดตะนอเถียนผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปท่านหมอม่อก็เอามือออกจากจางถียอใช้ใบหน้าที่ไร้ ความรู้สึกเพ่งพินิจไปที่เขา ใบหน้าจางถียอแดงไปหมดพร้อมเอามือทั้งสองข้างไปวางไว้ข้างหลังและนั่งก้ม หน้าไม่กล้ามองไปที่ท่านหมอม่อแม้แต่น้อยเขารู้ว่าท่านหมอม่อสัมผัสได้แล้วว่าเขาฝึกกอ บทท่องนิรนามนี้ไม่ได้ผลและต้องจัดการกับเขาเป็นแน่ ถึงตาเจ้าแล้วพวกเขาแปลกใจที่ท่านหมอม่อไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะตำหนิหรือด่าจางถียอสักนิด มีเพียงแค่ในตาผิดหวังที่แสดงออกมาให้เห็นและแค่ครู่เดียวท่านหมอม่อก็มายืนอยู่ ตรงหน้าฮันลี่ท่านหมอม่อทำแบบเดิมกับฮันลี่คือแตะที่ชีพจรขวามือของเขา เย็นมากเย็นจริงๆไม่เหมือนมือคนที่มีชีวิตเลยสักนิดฮันลี่เอะโวยวายอยู่ในใจ ผิวหนังบนมือของท่านหมอม่อนั้นแห้งและมีตาปลาเต็มไปหมดมันทิ่มไปที่ผิว ของฮันลี่ทำให้รู้สึกแสบร้อนและนี่คือครั้งแรกที่ท่านหมอม่อสัมผัสตัวเขา หรืออาจเป็นเพราะผลกระทบจากภายนอกทำให้ลมปราณในร่างกายของฮันลี่ ปะทุออกมาก่อนที่เขาจะทันได้ดึงออกมาใช้เส้นลมปราณทั้งแปดก็ได้ไหลผ่านจุด เลือดลมต่างๆในร่างกายเริ่มจากจุดตันเถียนขึ้นไปที่ศีรษะและลงไปที่มือเท้าทั้งสอง ข้างจากนั้นก็ไหลไปทั่วร่างกายแล้วกลับมายังจุดตะนอเถียนดังเดิมการไหลเวียนของ ลมปราณนี้ทำให้ความรู้สึกแปลกๆบนผิวหนังของเขาหายไปในพริบตา หืมท่านหมอม่อส่งเสียงออกมาโดยไม่รู้ตัวดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสลมปราณ นั้นได้แล้วเร็วเข้าเจ้ารีบใช้บทท่องนั้นอีกครั้งถึงแม้ว่าท่านหมอม่อจะพยายามบังคับ ไม่ให้แสดงออกทางสีหน้าแต่ในตาของเขากลับแสดงออกให้เห็นถึงความ กระตือรือร้นของเขามันทำให้ฮันลี่ตกใจอยู่ไม่น้อยช้าช้าขอข้าดูอย่างละเอียดท่านหมอม่อพูดเสริมขึ้นน้ำเสียงที่เยือกเย็นบัดนี้ได้ เปลี่ยนเป็นร้อนรนและเอามือวางไว้ที่จุดตันเถียนของฮันลี่อีกครั้ง ฮันลี่สัมผัสได้ว่ามือทั้งสองของท่านหมอม่อเริ่มสั่นขึ้นมาเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขา จะตื่นเต้นเป็นอย่างมากจากนั้นฮันลี่ก็เริ่มเดินลมปราณอีกครั้ง ไม่เลวไม่เลวความรู้สึกนี้นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการไม่ผิดแน่ ไม่มีทางผิดแน่ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่ท่านหมอม่อได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็กลั้นเสียง หัวเราะเอาไว้ไม่อยู่เขาเอามือทั้งสองข้างจับที่ไหล่ของฮันลี่อย่างแน่นตาเล็กๆของ เขาพองโตจ้องมายังฮันลี่เหมือนว่าเขากำลังมองสิ่งของล้ำค่าหายากบนโลกใบนี้และ มีความบ้าคลั่งอยู่ในในตาคู่นั้นฮันลี่ได้ยินแต่เสียงหัวเราะของท่านหมอม่อดังก้องอยู่ในหูรู้สึกว่าไหล่ทั้งสองถูก บีบจนเจ็บไปหมดยิ่งมองเห็นในตาคู่นั้นก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ดีดีมากท่านหมอม่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวของฮันลี่ถึงสำนึกได้ว่าเขาได้เสีย มารยาทออกไปจึงรีบหยุดหัวเราะทันทีต่อไปต้องตั้งใจให้ได้แบบนี้นะจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์เอกของข้าแล้วเขาปล่อย มือลงแอแล้วก็ตบที่ไหล่ของฮันลี่เป็นการให้กำลังใจ ใบหน้าของท่านหมอม่อก็กลับไปสงบนิ่งดังเดิมราวกับว่าเมื่อครู่ไม่ได้มีอะไร เกิดขึ้นแต่ถ้ามองจากสายตาที่เขามองมาที่ฮันลี่ก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วเขายังตื่นเต้นอยู่ ไม่น้อยส่วนเจ้าในที่สุดท่านหมอม่อก็หันไปมองที่จางถียอส่วนจางถียอเขาตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วเมื่อเห็นท่าน หมอม่อหันมาพูดกับเขาถึงได้สะดุ้งรู้สึกตัว เมื่อคิดว่าสอบตกและจะต้องโดนไล่ให้ลงจากเขาจางถียอจึงส่งสายตาอ้อนวอน ขณะที่มองเข้าไปในแววตาของท่านหมอม่อ เจ้านี่ไม่ไหวเลยเวลานานขนาดนี้ยังฝึกไม่ได้ผลอะไรแม้แต่นิดเดียวถ้ามาเป็น ศิษย์ของข้าก็ดูจะกดดันเจ้าเกินไปท่านหมอม่อส่ายหัวไม่หยุด ใจของจางถียอก็รู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาจากคำพูดของท่านหมอม่อทั้งสองก็รู้ว่าเขาไม่มีทางรับจางถียอไว้เป็นศิษย์ แต่ทันใดนั้นท่านหมอม่อดูเหมือนจะคิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาได้แววตาที่เขามอง มาที่จางถียอให้ความรู้สึกแปลกๆแต่ว่าเมื่อครู่ข้าได้ตรวจดูกระดูกของเจ้าข้าพบว่ามีเคล็ดอาคมหนึ่งที่เหมาะกับ เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าอยากจะเรียนหรือไม่การเปลี่ยนหัวข้อสนทนาที่รวดเร็วของท่าน หมอม่อดูเหมือนแฝงความหมายว่าเขาให้จางถียอผ่านการทดสอบ จางถียอได้ฟังก็ตอบตกลงในทันทีไหนเลยจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ อืมเยี่ยมมากพวกเจ้าสองคนตามสบายเถอะพรุ่งนี้ข้าค่อยสอนการฝึกบทใหม่ ให้กับพวกเจ้าดูออกเลยว่าตอนนี้ท่านหมอม่ออารมณ์ดีพอสมควรเขายังพูดต่ออีกว่าอืมเยี่ยมมากฮันลี่และจางถียอต่างหันมามองหน้ากันพวกเขารู้สึกว่าการทดสอบในครั้งนี้พลิก ผันไปมาร้ายกลายเป็นดีสุดท้ายพวกเขาก็ผ่านบททดสอบด้วยกันทั้งคู่ทำให้พวกเขา รู้สึกดีอกดีใจเป็นนออย่างยิ่งตอนที่เก้าเคล็ดวิชาด้วง เมื่อฮันลี่นึกย้อนไปถึงตอนนี้ใบหน้าของเขาก็ปรากฏรอยยิ้มออกมา ช่วงเวลาที่เขาและจางถียออยู่ที่นี่เกือบหนึ่งปีพวกเขาได้หลายเป็นเพื่อนสนิทที่คุย กันได้ทุกเรื่องอาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของพวกเขาเข้ากันได้และฐานะทางบ้านก็ ค่อนข้างเหมือนกันด้วยฮันลี่ค่อยๆคลายขาทั้งสองที่อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิออกจากกันจากนั้นก็ใช้มือ นวดไปที่น่องของเขาการนั่งสมาธิฝึกลมปราณนานๆทำให้ขาของเขาเริ่มรู้สึกชา เลือดลมไหลเวียนไม่ดีนวดได้สักพักพอรู้สึกว่าขาเริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติเขาถึงลุกขึ้นจากที่นั่ง จากนั้นก็ปัดฝุ่นที่อยู่ตามตัวออกด้วยความเคยชินและผลักประตูห้องถ้ำหินเดิน ออกไปหันกลับไปมองห้องถ้ำหินที่เขาใช้ฝึกวรยุทธ์ฮันลี่ก็หัวเราะเยาะตัวเองอยู่เล็กน้อย ห้องนี้ทั้งหมดสร้างโดยการเจาะหน้าผาหินแกรนิตส่วนประตูห้องก็ทำจากหินสี น้ำเงินขนาดใหญ่คนทั่วไปที่คิดจะบุกเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแม้ว่าจะนำขวานยักษ์มาตัดก็ ไม่มีทางทำได้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแน่ๆ ห้องที่สงบเหมาะแก่การฝึกวรยุทธ์เช่นนี้นอกจากจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งเจ้าสำนัก กลุ่มผู้อาวุโสและหัวหน้าฝ่ายแล้วแม้แต่ศิษย์เอกของหอสัตตสมบูรณ์ก็ไม่สามารถเข้า มาได้ห้องถ้ำหินสร้างขึ้นไว้สำหรับผู้ที่ฝึกกำลังภายในชั้นสูงโดยเฉพาะเพื่อป้องกัน ไม่ให้สิ่งภายนอกเข้ามารบกวนขณะฝึกและเกิดธาตุไฟเข้าแทรกไม่มีผู้ใดรู้ได้ว่าท่าน หมอม่อใช้วิธีการใดถึงทำให้ผู้อาวุโสหลายท่านเห็นด้วยกับการสร้างห้องถ้ำหินที่ไม่ อนุญาตให้ศิษย์ทั่วไปใช้เอาไว้ที่หน้าผาในหุบเขาหัตถเทวาแห่งนี้ได้ ทันทีที่ห้องถ้ำหินแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยท่านหมอม่อก็ได้กำหนดให้ฮานลี่ใช้เพียงคนเดียวเมื่อได้ยินเช่นนั้นฮานลี่ก็แอบ ตกใจกับการได้กลายเป็นศิษย์โปรดของท่านอาจารย์ยอไม่อยากจะพูดเลยว่าท่านหมอม่อดีกับเขามากเกินไปจริงๆ ตั้งแต่วันที่ท่านหมอม่อรับเขาเข้าเป็นศิษย์ในทุกวันก็จะให้เขากินยาหลากชนิด อีกทั้งยังใช้สมุนไพรที่เขาไม่รู้จักมาต้มเป็นน้ำสมุนไพรให้เขาแช่ตัวถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ ชื่อสมุนไพรและสรรพคุณของมันแต่ทุกครั้งที่เห็นท่านหมอม่อใช้สมุนไพรเหล่านี้ ใบหน้าที่มักไม่แสดงความรู้สึกของเขาก็จะมีความอาลัยอาวรณ์ปรากฏอยู่ในนั้นเขา เลยเข้าใจทันทีว่าสมุนไพรเหล่านี้คือสิ่งที่ล้ำค่ามากสำหรับท่านหมอม่อ เห็นได้ชัดว่าสมุนไพรเหล่านี้ช่วยบำรุงกำลังได้ดีจริงๆฮานลี่ฝึกลมปราณได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและก่อนหน้านี้ไม่นานเขาก็สามารถ บรรลุบทท่องนิรนามขั้นที่หนึ่งได้สำเร็จเพียงแต่ขณะที่ใกล้จะผ่านขั้นที่หนึ่งมีเส้น ลมปราณสองสามเส้นเกือบแตกซ่านทำให้เขาได้รับบาดเจ็บภายในพอสมควรโชคดีที่ ท่านหมอม่อเป็นผู้มีฝีมือและเส้นลมปราณของเขาก็ได้รับบาดเจ็บไม่มากบวกกับที่ ท่านหมอม่อยอมเสียสละยาดีให้จึงทำให้อาการบาดเจ็บของเขาหายขาดไป หลังจากที่ฮานลี่ได้รับบาดเจ็บท่านหมอม่อดูจะกังวลยิ่งกว่าตัวฮานลี่เองเสียอีก ตลอดการรักษาท่านหมอม่อก็คอยดูแลอยู่ไม่ห่างจนกระทั่งเห็นว่าอาการบาดเจ็บของ เขาดีขึ้นแล้วท่านหมอม่อถึงได้วางใจ การแสดงออกของท่านหมอม่อนั้นยิ่งกว่าความสัมพันธ์ของอาจารย์และศิษย์เลย ทำให้ฮานลี่มีความรู้สึกอึดอัดใจอย่างไรบอกไม่ถูกถ้าไม่ใช่ว่าครอบครัวเขามีแต่ลุง สามเท่านั้นที่ออกจากหมู่บ้านกลางเขานั้นมาฮานลี่คงคิดว่าท่านหมอม่อคือญาติ ห่างๆของเขาไปแล้วหลังจากที่ฮานลี่เดินออกจากห้องถ้ำหินแล้วเขาก็บิดขี้เกียจเล็กน้อยจากนั้นจึง ค่อยๆเดินตรงไปยังที่พักของเขาหลังจากที่กลายเป็นศิษย์ในสำนักเต็มตัวฮานลี่และ จางถียอก็ได้ย้ายออกจากห้องเดิมไปยังห้องใหม่ที่เป็นห้องส่วนตัวของแต่ละคนขณะที่เดินผ่านห้องของจางถียอฮานลี่ก็เหลือบมองเข้าไปโดยบังเอิญและนึกไม่ ถึงว่าจางถี่ยอจะไม่อยู่ในห้องสงสัยว่าเขาจะไปฝึกวรยุทธ์ที่น้ำตกใต้ยอดเขาวารีสีชาติ อีกแล้วหลังจากที่ได้กลายเป็นศิษย์ของท่านหมอม่อแล้วท่านหมอม่อก็ยังคงให้ฮานลี่ฝึก แค่บทท่องนิรนามนี้อยู่และไม่มีทีท่าว่าจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาอื่นให้แก่เขาหรืออาจจะ เพราะอยากปลอบใจที่ไม่ได้สอนเคล็ดวิชาใหม่ให้เขาท่านหมอม่อจึงถ่ายทอดวิชา รักษาให้แก่เขาทั้งหมดแทนทั้งยังสอนเขาอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยก็ว่าได้เมื่อเขา มีข้อสงสัยท่านหมอม่อก็จะอธิบายจนเขาเข้าใจและยังอนุญาตให้เขารื้อค้นหนังสือ การรักษาได้ตามต้องการส่วนทางด้านจางถี่ยอท่านหมอม่อได้ทำตามอย่างที่พูดเอาไว้คือถ่ายทอดเคล็ด วิชาที่เหมาะสมกว่าให้แก่เขาเคล็ดวิชาที่จางถี่ยอได้ฝึกฝนช่างแปลกประหลาดตามที่ท่านหมอม่อได้บอกไว้คือ เคล็ดวิชานี้เป็นเคล็ดวิชาที่พบเห็นได้ยากในยุทธภพเคล็ดวิชาด้วงแม้แต่คนส่วน ใหญ่ก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ยิ่งไม่ต้องหวังเลยว่าจะมีคนฝึกเคล็ดวิชานี้ ถ้าเทียบกับเคล็ดวิชาทั่วไปที่สืบต่อกันมาในยุทธภพระดับการฝึกคือจากง่ายไป ยากยิ่งฝึกลึกขึ้นก็จะยิ่งยากมากขึ้นดังนั้นต้องใช้ความพยายามมากขึ้นอีกเป็นหลาย เท่าเคล็ดวิชานี้แบ่งออกเป็นเก้าขั้นสามขั้นแรกนั้นฝึกง่ายเหมือนกับการฝึกเคล็ดวิชา อื่นแต่เมื่อเข้าสู่ขั้นที่สี่ก็จะเริ่มฝึกลำบากขึ้นทั้งยังต้องทนรับกับความเจ็บปวดทรมาน ที่คาดไม่ถึงคนทั่วไปที่ฝึกเคล็ดวิชานี้ไม่อาจที่จะทนรับกับความเจ็บปวดนี้ได้เลยเลือก ที่จะไม่ฝึกต่อยิ่งไม่ต้องพูดถึงการฝึกขั้นที่ห้าที่หกซึ่งจะเจ็บปวดมากกว่านี้อีก หลายเท่าตัวนักแต่ถ้าฝึกเคล็ดวิชานี้สำเร็จถึงขั้นที่เจ็ดเมื่อไหร่ก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติจะมีแค่ ไม่กี่วันในแต่ละเดือนที่จะต้องทนรับมือกับความเจ็บปวดเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ความเจ็บปวดเหล่านี้ที่ทำให้หลายคนไม่อยากฝึกเคล็ดวิชานี้และนี่อาจจะเป็น สาเหตุหลักที่ทำให้เคล็ดวิชานี้เกือบจะหายสาบสูญไปจากยุทธภพเคล็ดวิชานี้ช่างน่าพิศวงเมื่อฝึกไปถึงขั้นสูงสุดแล้วอานุภาพก็จะยิ่งน่าตกใจเล่า กันว่าคนที่ฝึกถึงขั้นที่เก้าจะมีร่างกายที่แข็งเหมือนมีเกราะคุ้มกันอย่าว่าแต่ฝ่ามือหรือ หมัดเลยแม้แต่ดาบหรือกระบี่ก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ สิ่งที่ทำให้คนกระหายเคล็ดวิชานี้คือหลังจากที่เริ่มฝึกแล้วคนทั่วไปจะค่อยๆมี พละกำลังอันมหาศาลและเมื่อฝึกถึงขั้นสูงก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนสามารถจับจิ้งจอก ด้วยมือเปล่าและฉีกเสือตัวเป็นๆได้อย่างไม่น่าเชื่อมันช่างเป็นเคล็ดวิชาที่ร้ายกาจ อย่างยิ่งเคล็ดวิชานี้ทำให้ผู้คนทั้งหวาดกลัวและหลงไหลนอกจากผู้อาวุโสที่คิดไขนอเคล็ด วิชาขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถฝึกได้ถึงขั้นที่เก้าตามตำนานเล่าว่าผู้อาวุโสท่านนี้ เป็นผู้ที่ไร้ความรู้สึกเจ็บปวดแต่กำเนิดจึงได้คิดค้นวรยุทธ์ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ อีกทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์ที่ยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าท่านหมอม่อจะบอกข้อดีและข้อเสียของเคล็ดวิชานี้กับจางถียอไปจนหมด แต่ด้วยความที่จางถียอยังไม่เคยได้ลิ้มรสความทรมานจากการฝึกนั้นด้วยตนเองจึงทำให้เขามองข้ามข้อเสียนั้นไปเขามองเห็นแค่ความไร้กาจของเคล็ดวิชาด้วงจึงได้ ตอบตกลงที่จะฝึกอย่างไม่ลังเลและดูเหมือนนะว่ามันจะเหมาะสมกับเขามากเลยทีเดียว เพราะในระยะเวลาสั้นๆแค่สองเดือนจางถียอก็สามารถบรรลุขั้นที่หนึ่งได้สำเร็จ ตามคำแนะนำของท่านหมอม่อเพื่อให้ตัวเขาฝึกเคล็ดวิชาด้วงขั้นที่หนึ่งได้ สำเร็จในตอนบ่ายของทุกวันจางถียอจะไปฝึกที่ยอดเขาวารีสีชาติซึ่งอยู่ห่างลงไปจาก น้ำตกสิบกว่าเมตรนั่นหมายความว่าเขาต้องฝึกใต้แรงกระแทกอย่างแรงของน้ำที่ไหล จากที่สูงลงมาสู่ด้านล่างจากคำบอกเล่าของจางถียอเขาบอกว่าวิธีการนี้ได้ผลอย่างน่าเหลือเชื่ออีกแค่นิด เดียวเขาก็จะสามารถบรรลุขั้นที่สองได้สำเร็จและแค่เขาเพิ่มกำลังอีกหน่อยก็จะ สามารถทำลายค่ายกลชั้นนี้ได้แล้ว